สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ช่วงนี้กระแสของการแบนสินค้าที่มีดาราหรือว่านักร้องเป็นพรีเซนเตอร์ หรือมาทำธุรกิจขายตรงเป็นสินค้าออนไลน์ผ่านทีวีช้อปปิ้งในช่องต่างๆเนี่ยมีให้เห็นในสังคมออนไลน์ตลอด โดยเฉพาะการออกมาแบนสินค้าของผู้ที่มาสนับสนุนช่อง Top News ที วี ซึ่งวันนี้ก็มีดารานักแสดงเจ้าบทบาทคนหนึ่งในอดีต ที่ออกมาขายสินค้าผ่าน Top News ที วี ก็โดนพวกสามกีบชักชวนให้แบนอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันครับ เธอคือคุณสุกัญญาไรวิน หรือกัญญาไรวิน เรามาทำความรู้จักกับเธอเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ดาราสาวสุกัญญาไรวิน หรือหญิงโผล่เป็นสปอนเซอร์ช่องสลิม Top News ไอ อี ดาราคนไหนที่สนับสนุนสื่อเผด็จการโหนเจ้า ต้องช่วยกันแบนสินค้า ห้ามซื้อขายเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงสื่อเลียเผด็จการทุกราย หญิงสุกัญญาไรวิน เป็นนักแสดงนักจัดรายการวิทยุและพิธีกร เดิมชื่อสุกัญญาไรวิน เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครอบครัวเป็นครอบครัวคนจีน คุณแม่เป็นคนไต้หวัน คุณพ่อเป็นคนจีนที่ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทย หญิงมีพี่น้องสี่คน เธอเป็นคนที่สาม มีพี่ชายชื่อกุ้ง รวิทย์ไรวิน เป็นนักแสดง พี่สาวชื่อเก๋ สุวรรณา ศิลปอาชา ไรวิน และน้องชายคนเล็กชื่อท็อป เทพฤทธิ์ไรวิน หญิงจบการศึกษาชั้นม หนึ่ง ถึงม ห้า ที่โรงเรียนสตรีวิทยาสอง ช่วงม ห้า มีโอกาสสอบเทียบจนติดคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาการตลาด ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ประเดิมผลงานแสดงละครเรื่องแรก คุณชายทางช่องเจ็ด ตามด้วยละครทางช่องอื่นๆอีกมากมาย และละครล่าสุดชื่อ My Girl สิบแปด มงกุฎสุดที่รักทางช่อง True for You นอกจากนี้ยังผ่านงานพิธีกรหลายรายการอาทิเช่น ชิมตามอำเภอใจ ติดจอรอลุ้นล้าน ยู บี ซี Insights New Secret of ยู บี ซี Academy Fantasia ปัจจุบันเป็นพิธีกรรายการ True Insights New และเป็น ดี เจ อยู่ที่คลื่น Live เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ มุมมองในการทำงานการดำเนินชีวิต รวมไปถึงการบริหารการจัดการด้านการเงินของหญิง สุกัญญาไรวิน นักแสดงและพิธีกร ที่มากไปด้วยความสามารถที่ไม่ด้อยไปกว่าใคร ที่มาพร้อมกับแนวคิดในการดูแลเรื่องการเงินควบคู่ไปกับการทำงาน เพื่อสร้างความสุขในการดำเนินชีวิตให้กับเธออย่างมาก หญิงเริ่มเล่าว่าในช่วงตอนสมัยเป็นเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ไม่เคยบังคับในเรื่องการออมเงินเลย แต่โดยส่วนตัวแล้วจะเป็นคนที่ชอบเก็บออมเป็นนิสัย ซึ่งจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายตั้งแต่เด็กๆ มองดูแล้วอาจจะเป็นคนเจ้าระเบียบกับตัวเองสักหน่อย แต่มันเป็นนิสัยที่เราประพฤติมาตั้งแต่ยังเด็ก จนถึงปัจจุบัน พีเจสาวยังเป็นคนที่ต้องทำบัญชีให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้รู้ว่าในแต่ละเดือนมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง และควรเก็บเท่าไหร่บ้าง ปัจจุบันหญิงให้ความสำคัญกับการทำประกันชีวิตเป็นอย่างมาก เพราะถือว่าเป็นการออมชนิดหนึ่ง รวมถึงการเข้าลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล และที่ถนัดที่สุดก็คือการนำเงินลงทุนทำธุรกิจ เพื่อนำเงินไปต่อยอดทำเงินอีกทีหนึ่ง ส่วนการลงทุนในหุ้นนั้น หญิงบอกว่ายังไม่ได้เข้าไปลงทุน เพราะถือว่ายังเป็นสิ่งที่ไม่มีความถนัด และไม่มีความรู้ในการลงทุนอย่างลึกซึ้ง หญิงบอกต่อไปอีกว่า การออมให้เป็นประโยชน์อย่างแน่นอน เพราะมันจะเป็นหลักประกันได้ว่าในอนาคตเราจะไม่ลำบาก ถ้าเรารู้จักออมตั้งแต่วันนี้ ที่สำคัญการทำงานในวงการบันเทิง ยิ่งมีอายุเพิ่มมากขึ้น อัตราความเสี่ยงที่จะมีรายได้ยิ่งน้อยลง ถ้าคุณภาพของงานที่เราแสดงต่ำลง ค่าตัวที่เคยได้ก็อาจจะตกลงมาอยู่ในระดับที่ต่ำลงไปอีกด้วย เพราะปัจจุบันคลื่นลูกใหม่ๆ เกิดขึ้นสู่วงการบันเทิงมากมาย นอกจากนี้แล้วการเก็บออมเงินยังถือว่าเป็นการประกันในสิ่งที่เราไม่คาดคิด เช่น อุบัติเหตุต่างๆ หรือการเจ็บป่วย เป็นต้น สำหรับรายได้แรกของหญิงนั้นเริ่มจากการถ่ายโฆษณาเมื่อตอนอายุประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นโฆษณาทางโทรทัศน์ ในตอนนั้นได้มาประมาณ หนึ่งหมื่น บาท ดีใจมาก จำได้ว่าครั้งนั้นได้ให้คุณพ่อคุณแม่หมดเลย และหลังจากนั้นอีก สอง ปี เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว เลยมีการจัดสรรรูปแบบของการออมเงินด้วยการฝากเงินกับแบงก์ ปัจจุบันหญิงประกอบธุรกิจส่วนตัวด้วยการเปิดร้านขายชุดชั้นในสตรี ซึ่งเปิดขายมานานพอสมควรแล้วอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธิน สาเหตุที่ขายชุดชั้นในสตรี เนื่องจากว่าในย่านนี้ที่เปิดขายกันนั้นส่วนใหญ่แล้วจะขายเพียงเสื้อผ้าสตรีแฟชั่น ดังนั้นจึงคิดว่าต้องหาอะไรที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร และต้องสามารถขายได้ พอเราเลือกขายชุดชั้นในสตรีก็ขายดี เพราะแบบที่เรานำมาขายนั้นเป็นแบบที่ไม่เหมือนใคร เพราะไปรับมาจากโรงงานที่ส่งไปขายอย่างประเทศอังกฤษ และเราก็ไปรับเข้ามาขายอีกทีหนึ่ง พีเจสาวบอก นอกจากนี้หญิงยังเสริมอีกว่า เราเห็นครอบครัวทำธุรกิจมาตั้งแต่เกิด จึงเหมือนเป็นการถูกปลูกฝังอย่างหนึ่ง ดังนั้นหญิงจะชอบมากเรื่องการค้าขาย ทำให้ในอนาคตมีความใฝ่ฝันที่อยากจะทำธุรกิจอีกหลายอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจร้านทำผมตามหน้ามหาวิทยาลัย รวมทั้งการออกแบบธุรกิจชุดชั้นในเป็นดีไซน์ของเราเองโดยตรง โดยไม่เหมือนใคร และธุรกิจร้านกาแฟที่อยากทำอีกเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นหญิงยังได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้กับการใช้ชีวิตจนประสบผลสำเร็จ และเมื่อมีโอกาสก็จะนำเสนอให้กับผู้ที่สนใจได้นำไปประพฤติปฏิบัติด้วย
ซึ่งแบบหญิงเห็นด้วยแบบนึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าจริงๆนะคะหลักเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ
ครับ
ซึ่งแบบความพอเพียงไม่ใช่หมายความว่าหญิงจะต้องไปใส่เสื้อม่อฮ่อมอยู่ทุ่งนาไม่ใช่อย่างนั้นก็คือหญิงพอเพียงในฐานะที่หญิงมีอะค่ะคือหญิงอยากวันนี้อยากจะกินร้านอาหารก็กินแต่วันนี้ไม่จำเป็นก็ไม่กิน
ตกระกำลำบาก แต่ไม่ใช่กินทุกวัน
ขอเชิญชวนพวกเราทุกคนนะครับ ได้ช่วยกันสนับสนุนสินค้าที่เธอนำออกมาขาย เพราะถือว่าเธอคือผู้กล้าที่ออกมาขายสินค้าผ่านช่อง Top News ที วี และเป็นสปอนเซอร์ให้กับ Top News ที วี อย่างเต็มตัว โดยไม่กลัวทัวร์ลงหรือถูกแบนสินค้าแต่อย่างใด ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ